ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตำรวจที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมให้กับประชาชนนั้นไม่ได้ทำงานปกป้องประชาชนเสมอไป เพราะบางประเทศตำรวจก็บังคับใช้กฎหมายเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวเช่นเงินหรือความก้าวหน้าในอาชีพโดยใช้อำนาจในทางที่ผิดเช่นการรับสินบนการสืบสวนหรือจับกุมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาดูเหมือนว่าความรุนแรงของตำรวจทั่วโลกจะเพิ่มขึ้นอย่างมากมีกองกำลังตำรวจจำนวนมากที่ขึ้นชื่อเรื่องพฤติกรรมไร้มนุษยธรรมการคอร์รัปชันที่ฝังรากลึกและกิจกรรมชั่วร้ายอื่นๆวันนี้เราจึงได้รวบรวม สิบ กองกำลังตำรวจที่ทุจริตมากที่สุดในโลกถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมได้เลยครับ สิบ ตำรวจปากีสถาน ตำรวจปากีสถานได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในสถาบันที่มีการทุจริตมากที่สุดในประเทศ จากการสำรวจโดยองค์กรต่อต้านการฉ้อโกงระหว่างประเทศ ประชาชนจำนวนมากเชื่อว่าตำรวจเป็นหน่วยงานที่ทุจริตมากที่สุดของรัฐบาลปากีสถาน ความโหดร้ายของตำรวจ การขู่กรรโชก การติดสินบน และการจับกุมผู้บริสุทธิ์ล้วนเป็นอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในกองกำลังตำรวจของปากีสถานตำรวจ เอ เจ เค อยู่ในอันดับต้นๆที่เลวร้ายที่สุดในด้านการทุจริตและการเหยียดหยาม ตำรวจปัญจาบเป็นตำรวจที่แย่ที่สุดเป็นอันดับที่สองในปากีสถาน เก้า ตำรวจรัสเซีย การทุจริตของรัฐบาลรัสเซียไม่ใช่เรื่องใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกองกำลังตำรวจในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีข้อเท็จจริงปรากฏขึ้นเกี่ยวกับการคอร์รัปชันและอาชญากรรมที่เจ้าหน้าที่ตำรวจรัสเซียกระทำ ทั้งความโหดร้ายของตำรวจ การรีดไถสินบน และการจับกุมผู้บริสุทธิ์ล้วนเป็นอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในกองกำลังตำรวจรัสเซีย เนื่องจากรายได้ต่อเดือนไม่เพียงพอ ทำให้ตำรวจรัสเซียหันมาใช้การทุจริตและติดสินบน แปด ตำรวจซูดาน ซูดานเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการทุจริตมากที่สุด ด้วยเหตุผลหลายประการ ไม่เพียงแต่อดีตประธานาธิบดีโอมานอัลบาชี เท่านั้นที่ถูกตั้งข้อหาอาชญากรสงคราม และการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แต่ประเทศนี้ต้องทุกข์ทรมานจากกองกำลังตำรวจที่ฉ้อราษฎร์บังหลวง เป็นที่รู้จักกันว่าตำรวจซูดานรีดไถสินบนจากพลเรือนเพื่อเพิ่มรายได้ตำรวจไม่ค่อยส่งรายงานหรือสอบสวนอาชญากรรม และมักใช้ความรุนแรงและการตอบโต้ผู้ที่ร้องเรียนเกี่ยวกับการละเมิดของตำรวจ เจ็ด ตำรวจอัฟกานิสถาน อัฟกานิสถานเป็นหนึ่งในกองกำลังตำรวจที่ทุจริตมากที่สุดในโลก และดูเหมือนว่าจะเลวร้ายลงตามกาลเวลา การรับสินบนทำให้ตำรวจอัฟกานิสถานไม่สามารถปรับปรุงและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่การทุจริตก็มีให้เห็นในกองกำลังตำรวจเช่นกัน เป็นที่รู้กันว่าตำรวจอัฟกานิสถานรีดไถเงินและสร้างความรุนแรงต่อพลเรือนที่จุดตรวจของตำรวจทั่วประเทศ ตำรวจยังติดสินบนพลเรือนให้จ่ายเงินเพื่อให้พวกเขาได้รับการปล่อยตัวจากคุกหรือเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุม แม้ว่าการทุจริตของตำรวจจะดีขึ้นเล็กน้อยด้วยความพยายามระดับนานาชาติและการฝึกอบรมใหม่ แต่ก็ยังคงต้องทนทุกข์ทรมานจากการทุจริตและอำนาจของรัฐบาล หก ตำรวจโซมาเลีย โซมาเลียประเทศที่บอบช้ำจากสงครามแห่งนี้ยังคงเผชิญหน้ากับความยากลำบากอย่างมาก ผู้คนตกอยู่ในความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ตำรวจโซมาเลียขึ้นชื่อว่าไร้ประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่และคดโกง เหตุเนื่องมาจากพวกเขาได้รับค่าจ้างต่ำ เจ้าหน้าที่ตำรวจโซมาเลียส่วนใหญ่จึงมักทำการรีดไถ การขู่กรรโชก การติดสินบน และก่อกวนประชาชนเพื่อรับเงิน ห้า ตำรวจอิรัก ตำรวจอิรักมีประวัติศาสตร์การคอร์รัปชันอย่างยาวนาน ปัจจุบันก็ได้พิสูจน์แล้วว่าตำรวจอิรักไม่มีประสิทธิภาพในการควบคุมการก่อการร้ายและปกป้องพลเรือนในแบบที่พวกเขาต้องการ และแม้ว่าอิรักจะมีเงินทุนและความพยายามในการฝึกอบรมตำรวจใหม่ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถจัดการคอร์รัปชันได้ เพราะตำรวจอิรักยังคงฝักใฝ่ในศาสนาและมีส่วนร่วมในการลักพาตัว การเรียกค่าไถ่และการติดสินบน สี่ ตำรวจพม่า พม่าติดอันดับสี่ของประเทศที่มีหน่วยงานที่มีปัญหาการทุจริตในกองกำลังตำรวจเป็นเรื่องปกติมากสำหรับที่นี่ เป็นที่ทราบกันดีว่าตำรวจพม่าให้เหยื่อจ่ายค่าสืบสวนคดีอาชญากรรม นอกจากนี้การรีดไถเงินจากพลเรือนยังเป็นที่นิยมในหมู่ตำรวจพม่า เนื่องจากพม่าปกครองด้วยระบอบทหารที่เผด็จการสูงดังนั้นตำรวจพม่าและสิทธิของประชาชนทั้งหมดจึงอยู่ภายใต้การควบคุมโดยตรงของเหล่าทหารเผด็จการ สาม ตำรวจเคนยา เคนยาอยู่ในอันดับที่สามในบรรดากองกำลังตำรวจที่ทุจริตมากที่สุดในโลก ตามรายงานการสำรวจล่าสุดของความโปร่งใสระหว่างประเทศ พลเรือนกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเคนยาจัดอันดับให้ตำรวจของพวกเขาเป็นตำรวจที่มีการทุจริตมากที่สุด และหลายคนได้จ่ายสินบนให้กับตำรวจในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา พลเรือนถูกติดสินบนในการจ่ายเงินให้ตำรวจเพื่อเข้าถึงบริการต่างๆ เช่น ศุลกากร การดูแลสุขภาพ การศึกษา ตำรวจ การลงทะเบียน และใบอนุญาต พวกเขาต้องจ่ายสินบนแม้กระทั่งบริการสาธารณูปโภคทั่วไป สอง ตำรวจเม็กซิโก เม็กซิโกครองตำแหน่งที่สองในบรรดากองกำลังตำรวจที่ทุจริตมากที่สุดในโลก ตำรวจก่ออาชญากรรมสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ในเม็กซิโกซิตี้และเมืองชายแดน และเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนมากก็ยังคงทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายลงทุกวัน เนื่องจากค่าจ้างต่อเดือนค่อนข้างต่ำ ทำให้ตำรวจเม็กซิโกส่วนใหญ่หันเข้าหาการทุจริตเพื่อหาเงินทางอื่นเพิ่มขึ้น โดยตำรวจจะติดสินบนอาชญากรและขู่กรรโชกนักท่องเที่ยว และเป็นที่ทราบกันดีว่าพวกเขาให้ทางเลือกแก่เหยื่อเพียงแค่สองทางคือ พวกเขาจะยอมจ่ายเงินสินบนหรือจะยอมตาย พลเรือนถูกติดสินบนในการจ่ายเงินให้ตำรวจเพื่อเข้าถึงบริการต่างๆ เช่น ศุลกากร การดูแลสุขภาพ การศึกษา ตำรวจ การลงทะเบียน และใบอนุญาต พวกเขาต้องจ่ายสินบนแม้กระทั่งบริการสาธารณูปโภคทั่วไป หนึ่ง ตำรวจเฮติ กองกำลังตำรวจที่ทุจริตมากที่สุดในโลกก็คือเฮติ ตำรวจเฮติมีอิทธิพลในทางลบอย่างมากต่อสังคมและวัฒนธรรมเฮติ ด้วยการปฏิบัติหน้าที่ที่ผิดจรรยาบรรณมาระยะหนึ่งแล้ว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา สำนักงานตำรวจแห่งชาติเฮติ ได้ละเมิดสิทธิมนุษยชนและละเมิดกฎหมายหลายฉบับเช่น การลักพาตัว การค้ายาเสพติด และความโหดร้ายของตำรวจพวกเขาต่อต้านแม้กระทั่งการป้องกันหรือตอบสนองต่อความรุนแรงที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มหัวรุนแรง และความไร้ระเบียบของ เอช เอ็น พี ดูเหมือนจะลดลงเล็กน้อยหลังจากเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในเดือนมกราคม สองพันสิบ ที่ผ่านมา แต่เวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าจะยังคงเป็นเช่นนั้นหรือไม่